วัตถุมงคลรุ่นแรก ขุนแผนวังทรัพย์ หลวงพ่อเก่งตปะสัมปันโน วัดวังทรัพย์ จังหวัดสระแก้ว หลวงพ่อเก่งเมตตาอธิษฐานพิมพ์มวลสารใบลานเก่าโบราณ เพื่อพิมพ์มวลสารในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นแรกของทางวัด ซึ่งในพิธีบริกรรมพีพายได้เกิดพระอาทิตย์ทรงกลดขึ้น สร้างความอัศจรรย์เป็นอย่างมาก พร้อมกันนี้ หลวงพ่อเก่งได้นำสูตรจากการจัดสร้างวัตถุมงคลยุคโบราณ การเขียนอักขระยันต์ลงกระดาน แล้วลบซ้ำๆ เพื่อนำมวลสารลบมาผสมเป็นมวลสาร ลงในวัตถุมงคลรุ่นขุนแผนวังทรัพย์ พระขุนแผนวังทรัพย์ กดพิมพ์นำฤกษ์ขึ้นที่วัดวังทรัพย์ โดยหลวงพ่อเก่ง เมตตากดพิมพ์นำฤกษ์ด้วยตัวเอง สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจโปเต้ระยอง เบอร์โทรศัพท์ 0843267226 หรือศึกษาสะสมบูชาได้ที่กลุ่มเฟซบุ๊กหลวงพ่อเก่ง วัดวังทรัพย์ ตำบลวังทอง อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว